ยังไม่มี
วันนี้หกโมงแดดเปรี้ยง
อ้าวมะเขือเทศ
เล่าอะไรนี่ ได้วะถือว่า เราไม่ใช้ได้ละยากมันจะมาได้
ไปกินน้อยๆหน่อย
ต้องดูคลิปเต้นขอบสระนะอ้อยเห็นยังคลิปเต้นขอบสระ
พี่ดูแล้ว
โอ้โห
แสบมากพี่ถึงบอกว่าแหล่งเฟี้ยวมากเลย
เต้นอยู่เนี่ยเด็กมันกิน
พอพ่อเดินถ่ายให้ไปไกล
ไปมั้งเต้นอ่ะ
รับรับรับ แล้วจะกินอะไรอ่ะ
ๆเอาอะไรอีกอ่ะแม่
ทอดมันจ้า
แม่เอาอะไรอีกเปล่า
ไม่เอาเอาอะไรไหม
เอาอะไรอีกบ้าง
ไม่รู้เรื่องหรอก
โอ้ย
นี่
ทำไมเหรอลูกดิลูกไปไหนเอาอะไรอีกบ้างเฟิร์นอ่ะ นั่นน่ะใครพี่ฟุกอะใครพี่ฟุกปะลูกใครพี่ฟุกปะ
จอใหม่อ่ะ ฝั่งนู้นป่ะ
ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
นู่นพี่เฟิร์นมาแล้วนู่น
เจ๊ตกไป
พี่เฟิร์นมาแล้วนู่น
มาบอกว่าไงเจ๊เฟิร์นทำไง เอ็ดมิน เจ๊เฟิร์นทำไงเนี่ยฮะ
กำลังห่วงกิน ซดน้ำผัดเหรอลูก มันอร่อยเหรอลูก
อร่อยป่ะ
มันอร่อยใช่ปะ
อร่อยค่ะ
ใช่ปะอ๋อมันอร่อย มันชื่นใจจริงๆเลยน้ำผัดนี่ใช่ไหม
โอ๊ย แอดมิน สอนว่าไง ฮะ
กินเอาไว้หรือเปล่า มันกินจนจะพอ
ใช่พ่อพ่อมาซดน้ำปลาไงตอนเล็กๆอ่ะ
เอาน้ำปลาใส่กลับมา
ซดน้ำปลา
หมดขวด
ใคร เนี่ยไอเนี่ย
สองคนพี่น้องวันนั้นน้ำปลากระจกกระจกทั้งบ้าน
ไอเนี่ย
มันกระจกกระจกกินกันสองคน
โดนเจ๊